หากวันใดวันหนึ่ง โลกต้องเผชิญกับความเหน็บหนาว
และเราจะต้องอดทนต่อสู้เพื่อให้อยู่รอดใน7 วัน
ซึ่งแน่นอนว่า <laughs> พี่ทำไม่ได้ตายหาก่อน
กูรู้ชีวิตกูอยู่แล้วแหละชะตาชีวิตกูน่ะไม่เกินวันที่1หรอก
ไม่มีทางเลย ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรขนาดนั้น
<laughs> ก็บอกอยู่ไงพี่กิตว่าไม่เกินวันที่1หรอก
วันนี้เรามาลุยกันในแมป7 Day to Live นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่กิตจะปกป้องน้องสีได้ไหม ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์แล้วไปกันเลยเอา
ไปกันเลย ไปตุยกัน
ไม่พูด พร้อมๆกันวะ
<laughs> แล้วสามัคคีกันกี่โมงอ่ะพี่กิต
ไปเลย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  ตื่นขึ้นมา
มา พี่กิตลุกพี่กิต
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ทำไมสีหน้าเป็นแบบนี้พี่กิต
ทำไม เหมือนกันเลย พี่ก็เห็นน้องสีหน้าไปแบบนั้นเหมือนกันเลย นี่เรามาคุยตรงนี้ก่อนวิทยุนี่แดเลียนมีบางอย่างหลุดออกมาจากห้องแลบเฮลิคอปเตอร์กำลังมาช่วยคุณ อยู่ให้รอดถึง7 วัน โอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนอนเลยนอนเลยหยอกหยอกหยอกเอาแล้วน้องสีเราเก็บอาหารก่อนน้องสีเก็บยัง
อุ้ย ยังสีจะเก็บตรงนี้
อ้าวเป็นไรอะน้องสี
อุ้ย ไม่รู้
อ้าว
เอ้าอยู่ๆสีจะนั่งเก้าอี้แล้วมันก็ผลักสี
สี หรือว่าจะมีพลังงานบางอย่างผลักน้องสีแบ่งกันแบ่งกันคนละ 2 ป๋อง
นี่ อ้าวทำไมพี่กิตได้2 ป๋องอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เป็นผู้ชายพี่ต้องใช้เยอะออกข้างนอกเลยออกข้างนอกเลย
พี่กิตมึงเห็นขวานไหม
ทำไม
กูจะเอาซื้อไว้จามมึงเนี่ย
นี่กดเลข2จะเป็นดูนาฬิกานะตอนนี้มีเวลาอยู่3 นาที 46 วินาที
โอ้เขามีปืนให้เราซื้อด้วยเหรอปืน sniper หรือเปล่า
ใช่แต่เราไม่ซื้อเพราะพี่เก่งนี่แค่อันนี้อันเดียวพี่ก็สู้ได้แล้วนี่เป็นไงโอ้โหพี่ระดับพี่อยู่แล้วตัดต้นไม้เร็วๆ
ไปพี่กิตตามไปตามพี่กิต เฮ้ย
โอ้ย
ทำไมมันมีเอฟเฟกต์เสียงน่ากลัวจังวะ
เสียงเก็บนี่น่ากลัวเหลือเกินตัดไม้เยอะๆเดี๋ยวเราจะเอาไว้สร้างครับเฮ้ยเราต้องมีอาหารกินน่ะน้องสี หาเบอร์รี่กันเฮ้ยมีกวางด้วยว่ะ
ใช้อะไรอ่ะจะล่า
ปืนสิครับรออะไรน้องสีเดี๋ยวพี่ล่าสัตว์ให้น้องสีพี่ยิงกวางก่อนนะ
ได้
มานี่มานี่ ขอโทษทีนะน้องกวางชีวิตพี่มันต้องอยู่รอดอะน้อง
บวชให้89 พรรษา
โห
<laughs>
89 พรรษาเลยเหรอแล้วพี่แก่เลยนะรีเบอร์รี่เก็บไว้เก็บไว้
ใช่บวช พี่กิตรู้ได้ยังไงอ่ะมันคือเบอร์รี่
อ้าวก็พี่เคยเล่นมาแล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่แต่พี่เล่นแป๊บเดียวเพราะว่าพี่จะเก็บไว้ผจญภัยกับน้องสี เหลืออีก2 นาทีเร่งมือเร่งมือ
โอ๊ยไปพี่กิตไปเอาอะไร
เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่พี่เก็บเบอร์รี่ไว้กินก่อน แล้วก็ถ้าเจอกวางอีกก็ล่าอีกวิ่งไปล่ากวางก่อน
ได้
น้องสีเอ้ยน้องสีพี่กลัวหลงว่ะ
พี่กิตสีอยู่นี่ไม่เป็นไร
โอเคโอเคตัดต้นไม้ไว้ตัดต้นไม้ไว้ยิงกวางก่อน เอ๊ะมาเป็นอาหารให้ฉันนะโอ๊ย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 ปืนดีด
พี่กิตแม่งเถื่อนว่ะ
ไม่ได้หรอกน้องสีชีวิตเราเราต้องอยู่รอดเหลือ1 นาทีกว่าพี่ได้หนังมาแล้ว
โอ้ ความหิวของสีไปครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปกินข้างในนั้นอ่ะไปกลับบ้านกันดีกว่าดูนาฬิกาที่เหลือ1 นาทีครึ่ง
ไปสีเก็บไม้ก่อน
ได้
พี่ชายที่แสนดีให้ผู้หญิงตัวอย่างสีมาตัดไม้
โอ้ดีแล้วมันก็ต้องอยู่รอดอ่ะแหมจะมาเป็นผู้หญิงกินแรงไม่ได้หรอกเธอยุคนี้ 2025แล้วน้องสี
ได้ มันจะดูตรงไหนเหรอพี่กิตว่าของเราได้กี่ชิ้นอ่ะอ๋อ
ซ้ายมือไง
สีมีไม้22 อัน
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ต้องเอาไม้เพิ่มเติมด้วยดูนาฬิกาก่อนเอ้ยเหลือ45 วิเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านอ้าวพี่กิต
ไป เข้าบ้านกันน้องสีอยู่ไหน
อยู่นี่สียังไม่เข้าบ้านเลย
มาวิ่งมาวิ่งมาเรายิงน้องสีได้ไหมแบบพี่ลองยิงขาดูหน่อย ป่าเข้าบ้านเข้าบ้านตรงนี้ปิดประตูก่อน
ปิดประตู
เดี๋ยวเราสร้าง อะไรดีอ่ะ
กระสุนเหลือเท่าไหร่อ่ะ
กระสุนมีไม่จำกัด
กิจทำอะไรคะ
ที่จะสร้าง ที่ให้ความอบอุ่น
เออ
อ่ะ
เออ
ตอนนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนแล้ว
ถ้าเราสลบก็คือจะเปลี่ยนเวลา
ใช่ทุกๆครั้งที่มันจะเป็นกลางคืนเราจะเปลี่ยนเวลา
อุ้ย เราทำตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
มาแล้วเดี๋ยวพี่สร้างก่อนนะ ตั้งไฟอุ่นเอ้ยตั้งแคมป์นี่ไง
สีวางแล้วสีวางให้พี่กิตเอง
อ้าว กวางดิบ เดี๋ยวพี่ไป
เราต้องเตรียมอะไรอ่ะ
ทำให้มันสุกให้นี่ไงสุกแล้ว น้องสีพี่อยากให้น้องสีทำไมมืององั้นนะอ่ะเราข้าวความหิวเราต้องกินแล้วแหละน้องสีกินเบอร์รี่ก่อน
อ๋อถ้าอย่างนั้นเบอร์รี่ก็ได้ค่ะ
กินเยอะๆเลยกินเยอะๆเลย
มันไม่พออ่ะพี่กิต
ไม่พอหรอพี่มีเนื้อกวางปรุงสุกตั้งเยอะเนี่ยแต่พี่อยากจะให้ไม่รู้ไม่ให้ยังไงอ่ะกด Tab กด Tab กด Tab แล้วเราก็เอาของ อย่างนี้มา
อุ้ย
นี่น้องสีเก็บเนื้อกวางไปเลย
พี่กิต หยุดยุติการคุยเรื่องกินก่อนได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินมา
อะไร ก็กลัวน้องสีอดอยากเดี๋ยวเบอร์รี่ก่อน
พี่กิตเขาไม่ให้ออกจากประตูไม่ใช่หรอ
เราต้องออกไปต่อสู้ดิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย อุ้ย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 
น้องสีเราเหลืออีกนาทีกว่า เฮ้ยน้องสีน้องสีช่วยยิงหน่อย
เฮ้ยสีบักอะไรอ่ะ
มันหนีมันหนีรอดน้องสีช่วยยิงหน่อยบักอะไรน้องสีไปดูขวาเดี๋ยวพี่ไปดูซ้าย
พี่กิตเราต้องทำไฟมาเพิ่มพี่กิตวางไฟหน้าบ้านได้ไหมคะ
พี่จะสร้างเป็นไม้แล้วกันนะ
ใช่ใช่วางหน้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ไหน ดูอยู่ข้างในไว้น้องสี
ได้
เฮ้ยใครเคาะอะไรวะ
มันเคาะโอ้ยมันเคาะหลังคา
มาแล้วมาแล้วมาเคาะหลังคาเคาะเล่นเหรอเคาะเล่นเหรอเคาะเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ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  ด้านขวามีไหมเฮ้ยน้องสีแปลงผักมันมีผักด้วยว่ะใครไปปลูกให้เราไม่รู้ว่ะ
ตอนนี้สีขอสร้างก่อนนะอ๋อไม้ไม่พอเหรอ
เดี๋ยวเรากลางวันเราไปหาใหม่ก็นั่นแหละกดเราสามารถกดแท็บแล้ววางอาหารวางของให้ได้แล้วพี่เพิ่งรู้นั่นแหละ
นี่ไงสีทำแล้วสีไม่รอพี่กิตแล้วเห็นไหมเห็นความสว่างไหมพี่กิตย้ายตรงนี้ไปไว้ข้างบ้าน
ย้ายเหรอ
ย้ายเลยค่ะไปไว้ฝั่งขวาเรามองข้างหน้าได้ใช่ค่ะอุ้ยกลางวันแล้วเราฆ่าได้น้อยมากเลยอ่ะ
นี่นะ โอ้ ไม่เป็นไรมันแค่วันแรกไงน้องสีน้องสีอยากฆ่าเยอะใช่ไหมเดี๋ยวให้คนเดียวเลย เขาบอกว่ามันจะหนาวกว่าปกติมากวิจริงด้วย ฝนมันตกน้องสี
อุ้ย ทำไง
ต้องรีบตัดไม้สิครับรออะไรลุยเลยน้องสีเดี๋ยวพี่ตัดตรงนี้เอง
กวางกวางมานี่
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย เออยิงไม่โดนเลยน้องสี
ไม่โดนอะไรระดับสีสักอย่าง
เอาให้ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่กิตแบ่งหน้าที่ตัวเอง
รู้แล้วอย่าลืมเก็บเบอร์รี่มากินด้วยนะแต่ถ้าได้กวางเยอะก็โอเคอยู่หรอกวิ
พี่กิตตรงสีมีกวางพี่กิตลงมาพี่กิตเร็วๆมีน้องกวางอยู่ตรงนี้ เต็มเลยลงไปเลี้ยวซ้ายเจอเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวโอเคโอเคมา น้องพี่ขอโทษแล้วน้อง
โอ้โห
เรียบร้อย
กวางบอกมึงไม่ต้องขอโทษกูหรอก
ใช่ใช่ใช่ เก็บเศษเหล็กก่อน
แต่เหล็กเราเอาไปทำอะไรหรอพี่กิต
น่าจะเอาไว้ตอนออกไปข้างนอกหรือเปล่าไปแบบไปไว้ซื้อของอะไรใช้อย่างเงี้ยพี่ก็ไม่แน่ใจนะพี่ตัดไม้เยอะๆก่อนนี่โอ้ยโอ้ย
หรอ พี่กิตเป็นไร
ต้นไม้มันหล่นทับ แล้วตัวพี่เด้งออกไปเลยเออมา
หมดคำจะพูดกับพี่กูเลยว่ะพี่กิตดูความหิวตัวเองด้วยนะเฮ้ยพี่กิตเราต้องเข้าไปข้างในแล้ว
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว เท่าไหร่เท่าไหร่เหลือเวลาเท่าไหร่
เราหนาว
เราเหลือเวลาอีก3 นาทีอยู่นะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยหนาว
หนาวพี่กิตเดี๋ยวเราจะตุย
หนาวจริงหนาวจริงหนาวจริง โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวสีไปสร้างไฟก่อน
ได้ เดี๋ยวพี่กินเนื้อกวางก่อนพี่ไปเก็บผักก่อนนี่ระหว่างเก็บผักพี่ก็กินเบอร์รี่
นี่มันชอบเดินมาตรงนี้มืดๆหรอนี่แน่
เออ
ก่อนนะมีอะไรที่เราจะบันไดพี่กิตมีบันไดด้วย
ได้ได้ได้ก็งั้นเดี๋ยวเราสร้างในบ้านอ่ะเดี๋ยวพี่สร้างเองเดี๋ยวพี่สร้างเอง
พี่กิตขอไม้ได้ไหมคะพี่กิตมาสร้างเร็วๆ
ไม้เหรอไม้
พี่กิตไปสร้างเลยอยู่สีไปตัดไม้เอง
ได้ได้ได้พี่เอาเป็น
พี่กิตดูเวลาให้สีหน่อยเหลือกี่นาที
2 นาทีกว่าสบาย
โอเคพี่กิตสร้างบันไดเลยวันนี้เราจะไปตั้งแคมป์ข้างบนกันไหม
ไม่อ่ะพี่ว่าอยู่ในบ้านก็ได้เชื่อพี่พี่ผ่านการเอาตัวรอดมาแล้วนี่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 เรายืนตรงนี้ได้เลยนี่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 
ไม่หรอ ได้เลย
นี่ พี่เมื่อก่อนจบสถาปัตย์นี่เป็นไง
เดี๋ยวสีพยายามตัดไม้ก่อนนะเพราะว่าไม้เราน้อยมากเลยค่ะ
อ่า
เฮ้ย พี่กิตมีเสียงอะไรจากกรุงศรีอะพี่กิต
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
ไม่รู้
ไหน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 
พี่กิตมา cover สีหน่อย อุ้ยน่ากลัวมากเลย
ไหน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 ใครทำอะไร1 นาทีกว่า1 นาทีกว่า
พี่กิตเราต้องสลับกันไปตัดไม้เพราะว่าเราหนาว
โอเคงั้นเราก็ต้องเพิ่มฟืนอีกใช่ไหมข้างในแบบ
ใช่ค่ะ
ข้างในบ้านต้องเพิ่มอีกเดี๋ยวพี่สร้างก่อน ใช้10ไม้เหรอ อ๋อไม่พอมี5ไม้ว่ะ
พอเราหนาวตัดไม้เหนื่อยมากขึ้นอ่ะสีหนาวมากเลย
ก็เนี่ยแหละรีบ รีบเข้าบ้านเดี๋ยวนะเราจะขึ้นอย่างนี้อ้าวแล้วทำไมมันหลอยลงมา
ก็ใช่ไงมันไหลตลอดเลยถ้าเราขยับตัว
นี่ไงอ้าว
ใช่
อ้าว
พี่กิตน้องคนนี้ขอย้ายไปข้างนอก
นี่อย่างนี้ไงอ้าว
ไม่อะสีไม่เชื่อพี่กิตว่ะอุ้ยนั่นไงพี่กิต
มันบั๊กอะมันเมาส์มันบั๊กอะทำให้พี่เสียเวลาไปเยอะมากเลยพี่เสียเวลาไปเยอะมากเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รับรองยังไงยังไงเราก็รอดมี2 คน
พี่กิตตั้งป้อมเร็ว
เออยัง
รีบขึ้นเก้าอี้ค่ะรีบขึ้นบันไดค่ะเร็ว
ไม่เป็นไรถ้าน้องสีอยู่ตรงนู้นดีเลยอย่าให้มันเข้ามาบ้านก็พอเดี๋ยวพี่คุมด้านนอกให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ได้เลยค่ะ
ดูความหิวตัวเองด้วยนะ
สีกินแล้วแล้วสีก็อุ่นมากด้วยเพราะว่าสีอยู่ใกล้กับไม้เฮ้ย
แจ๋ว
พี่กิต
ว่า
มาแล้ว
พี่จะอยู่ด้านภาคสนามให้
โอเค มาแล้วมาแล้วทางซ้ายสองตัว
มาละ นี่เป็นกวางเป็นกวางเป็นผีกวาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอีกตัวนึงน้องสีสงสัยต้องมีคน cover โอ้โหมันมาพร้อมกันเลย
สี ยิงแล้วสียิงแล้ว
มันกระเดวกระเดวแล้ว หมดยังวะหมดยังวะ
ยังค่ะ อยู่ข้างบนหลังคาเรา
มันชอบทำให้เราตกใจจริงๆแล้วยังไม่ต้องตกใจ
อุ้ย
ระหว่างนี้เราเก็บผักต่อเป็นไงไม่กลัว เนี่ยเราอยู่ตรงนี้ก็ดีเลยเนี่ยถ้ามันเดินมามันก็ตายแต่ว่าพี่แค่อยากอยู่นอกสนามนี่ไงแค่เอาบันไดลงมาหน่อยแต่มันก็มี
มันมาแล้วพี่กิต
มา ยิงไหนอีกไหนอีกนี่ไง มาดิไหน
ไม่เห็น นี่พี่กิตอยู่นี่
ยิงไปยิงไปยิงไปน้องสี
มันหนีไปแล้ว
ต้องยิงให้ตายต้องยิงให้ตาย
นี่แน่มันตุยแล้ว
ยิงให้ตายยิงให้ตายอุ้ยโอเค
อุ้ย
เราอยู่แล้ว2 วันแล้วอ่ะ เราผ่านมาทั้งหมด2 คืนแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวรอบนี้
สีจะขึ้นขอไปอยู่บนหลังคา
เอ้ยถ้าเราสร้างกำแพง แล้วเราก็ไม่ให้มันเข้าได้ป่ะ
ไม่รู้แต่ว่าสีจะไปอยู่บนหลังคาเพราะสีมองไม่เห็น
เดี๋ยว เราก็สร้างติดไว้น้องสีสร้างบ้านไปน้องสีมีอะไรกินไหม
สีกำลังจะย่างเนื้อวัวมันย่างยังไงอะ
เอาแค่เอาเนื้อกวางไปอยู่ใกล้ๆกับไฟก็ได้แล้วตอนนี้พี่ต้องล่ารัวๆเลยมันไม่ทัน
พี่กิตดูเวลาด้วยนะ
ดูอยู่2 นาที 14โอเคตอนนี้
พอ
ได้กวางมาอีก ใครพูดอะไรกระซิบวะ โอเคไม้มันมีวันไหลด้วยนะแบบมันไหลไปที่อื่นอ่ะพี่ก็งงอยู่มันมีอยู่ต้นหนึ่ง
หรอ
พี่เคยตีจนแตกแล้วเอ๊ะทำไมมันไม้หายไปไหนมันไหลลงไปข้างล่าง
<laughs> โอ้เอ้ย
โอเคเราได้เนื้อกวางปรุงสุกมาแล้ว ทั้ง6 อันยังไงเราอยู่รอดแล้วยิงยังไงให้เยอะๆโอเค
อ้าว ฉันสลบอีกแล้ว
ลุยกันต่อ3 นาทีน้องสี
ได้เลยค่ะ
เอาละ เดี๋ยวพี่อยู่ตรงนี้แหละ
กิจไม่ขึ้นไปข้างบนกับสีเหรอ
ตรงไหน
นี่ไงสีตั้งป้อมไว้
ไหน
มาดิ
โอ้เป็นความคิดที่ชาญฉลาดมากเดี๋ยวพี่เอาบันไดอันนึงไว้ก่อน
เฮ้ยพี่กิตเราเอาแปลงผักขึ้นมาได้เปล่า
พี่ว่าขึ้นไปสร้างตรงนู้นเลยมันไม่ดีกว่าเหรอเรามีบันได2 อันแล้วมา มุมสูงนี่ก็วิวดีนะ
นี่ไง <laughs> สีวางไม่เป็น
โอ้ ดีเลย
<laughs> เออ
ถือว่าเป็นการให้แสงสว่างที่ทั่วถึง
มาแล้วพี่กิต
นี่ไง มาเต็มเลยมาเต็มเลยรอบนี้เรียบร้อย
นี่ไงเรามองเห็นไงเรามองเห็นมันน่ะ
มุมสูงมุมสูงดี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 ไม่ได้ดูยากเท่าไหร่เลยเกมเนี้ยโอ้
โอ้ สีอะอยากมองเห็นศัตรูไงเพราะว่าพอเราขึ้นมาข้างบนน่ะ
ว่า
มันมองเห็นหมดเลย
ใช่มีแค่นี้เองเหรอ
โอ้ทำไมมาตัวเดียวเองอ่ะ
อะโดเกมครับช่วยเอายากๆไหมพี่หน่อยน้อง
อุ้ย พี่กิตเสียงมาแล้ว
เฮ้ยอย่าบอกนะมันมี
อะไรอ่ะ
ศัตรูที่บินได้
เฮ้ยจริงเหรอ
อ่ะ
พี่กิตอย่าพูดอย่างนั้นดิ
ไม่รู้กลัวไว้ก่อนเหลือ1 นาที
อุ้ย ว้ายว้ายตัวอะไรวะ
มันเข้าไปแล้ว นี่อย่าคิดอย่าคิด นี่เดี๋ยวพี่อยู่ข้างล่างน้องสี
นี่แน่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 
น้องสีน้องสีเอ๋ยโอ้ยโอ้ย
ดิจิตอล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 มันไปแล้วอ๋อปืนเรามีระยะไกลมันเป็นแบบนี้นี่เอง
โดนหลอกโดนหลอกไปตัวหนึ่ง มันเบาลงใช่ไหม น้องสีช่วยหน่อย
ช่วยแล้ว
เอ๋ เอ๋มาดิมาดิมาดิครับมาดิครับ
พี่กิตดูความหิวด้วยนะ
เนี่ย
โอ้หมดแล้ว
หน้าสิวหน้าขวานพี่ยังเก็บเกี่ยวได้
โอ้โหพี่เรานี่นะ
เนี่ย สบายโธ่ของน้องสีถือไก่โอ้ยขึ้นบันไดไม่ได้ว่า
พี่กิต เราสามารถเอาขวานจามมันได้ไหม ลองไหม
ไม่อย่าเลยอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงเดี๋ยวตายก่อนน้องสีเฮ้ยเราต้องเก็บหนังให้เยอะๆขึ้นแล้วเราจะได้ใส่เสื้อผ้า
ตื่นเต้นน่ะ ข้างล่างเหรอ
มีเท่าไหร่
19 อัน
อุ้ยน้องสีทำได้เลยโอ้ยตกหลังคาตายแล้วมั้งอ่ะ
ว้าย <laughs> โอ้คอหัก
คอหักตายแล้วมั้ง
พี่กิตสอนสีทำเสื้อหนังหน่อยคอหัก
ก็นี่ไงครับไปคุยที่โต๊ะ แต่บอกก่อนนะว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับบอกก่อนว่าถ้าเราจะคุยกับโต๊ะนะเพื่อไม่ให้เราบั๊กเมาส์แบบที่พี่เป็นนะ
ว่า พี่สีก็เป็น
ทุกคนจะต้องเก็บของก่อน ให้มือเป็นมือเปล่าๆน้องสีไปไหน ให้มือเป็นมือเปล่าๆแล้วก็ค่อยคุยแล้วเมาส์จะไม่บั๊กแต่ถ้าเกิดว่าเผลอไป
แฮะ
ถือปืนถืออะไรก่อนจะบั๊กเมาส์นะจ๊ะน้องๆ
พี่กิตเร็วๆเวลามีค่า
15 หนังเนี่ย15หนังเนี่ย
อะไร 15หนังเหรอ
ทำให้คุณอบอุ่นขึ้นโดยเฉพาะจำนวนที่เหมาะที่พอสมควรคืออะไรทำให้คุณอบอุ่น
ทำไมสีไม่มี15หนังอะ
เอาก็อันขวาไงพอน้องสีคุยแล้วกดรายการเห็นไหมด้านขวามืออ่ะ
นี่ไง
คืออะไรวะ
อู้เท่ไหม
ใส่เข้าไป
<laughs>
เป็นไงพี่เป็นยังไงบ้างพี่อยากเห็นตัวเองเหมือนกันเออตอนน้องสีแป้งดูโตใหญ่มากเลย
โอ้ไปตัดขวานไปตัดไม้ทำลายป่ากัน
ไปล่าสัตว์ไปล่าสัตว์โอ้น้องสีดูแบบบึกบึนมากเลยน้องสี
พี่กิตบูลลี่
ไปเดี๋ยวพี่หากวางน้องสีหาเบอร์รี่ป่ะ
ตอนนี้สีต้องหาไม้ให้ได้เยอะที่สุดแล้วเพราะว่า
เอาไปทำอะไรอ่ะ
สีจะไปก่อฟืนให้มันสว่างรอบบ้านเลย
สว่างไปเดี๋ยวศัตรูเห็นชัดหรือเปล่านี่เป็นไงไม้กิ้งไม้กิ้งไม้กิ้ง
สวัสดีนี่แน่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 
วันแรกไม่กล้าวันต่อมาฆ่ารัวๆเลยว่ะ
อันนี้เรามากี่วันแล้วอ่ะ
เฮ้ยดูเวลาก่อนอีก1 นาทีครึ่งเอ้ยอีก1 นาที 50น้องสี
สีเจอน้องแล้ว
เย้ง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 
พี่กิตเอาเลยพี่กิตเอาเลย
เหลือ1 นาที 20 กว่า
พี่กิตเรามาไกลบ้านไปเปล่า
ใช่ใช่ใช่กลับดีกว่าไป
พี่กิตอยู่ไหน
อยู่นี่ โอเค
โอ้ ไปลงไปเลยล่ะแล้วก็เดินไปข้างหน้า
น้องสีใส่เสื้อหนาวซะยาว
เออสียังไม่เคยกินผักเลยว่ะ
มันไม่ต้องกินหรอกเอ้ย
เฮ้ยเขาบอกว่าอะไรมันเขาเอ้ย
มาแล้วอีก 30 วิเข้า
ว้าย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 พี่กิตรอสีด้วยค่ะ
ไหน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 มาแม่เดินมาแม่
สี กำลังจะ
ใส่
ไปหาน้องกวางวันนี้เราจะขึ้นข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
เครื่องบนดีกว่า
ฟืนแค่นี้พอเหรอ
อ๋อเรามา2 คนนะเว้ยเราเป็นหน่วยรบพิเศษ
กินเบอร์รี่ไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เราต้องเก็บเนื้อกวางอุ้ย
อ่า
หน้ามืด หน้ามืดตึ๊บเลยฉันควรจะกินพวกมันเหรออุ้ยมันขู่แล้วว่ะ
ใช่เหรอ
เออมันบอกแบบนี้พี่กิต
ทำไมพี่ไม่เห็นอะไรเลยวะหรือพี่ไม่ได้มอง
อุ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ เออเฮ้ยทำไมมันยิงไม่ตายอ่ะตายแล้ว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  เฮ้ยมีนกสีมีข้างบนมีข้างบนพี่ว่าแล้วพี่เห็นเงาเห็นเงาอุ้ยน้องสีตายห่าแล้วไม่เข้ามาไม่ปลอดภัยน้องสี
ไหน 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 ไว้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 
เฮ้ยยิงก่อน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  ข้างบนนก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 
ไว้ อ้าว
น้องสีเข้ามาในบ้านก่อนน้องสีเข้ามาในบ้านก่อนมันมีนกมาเฉียวมาเฉียวไม่ปลอดภัยแล้วไม่ปลอดภัยแล้ว
พี่กิตอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว ฆ่าน้องฆ่าน้องกูเหรอฆ่าน้องกูเหรอ
มันคือตัวอะไรพี่กิต
อีกาอีกาอีแรง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันอยู่ในบ้านเราเข้าไปยิงเข้าไปยิงมันเข้าไปยิงมัน
อะไร มันพังบ้านมันพังบ้าน
เอาดิพังเหรอพังบ้านฉันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไหนกันหมดยังหมดยัง ซ่อมบ้านเลยซ่อมบ้านเลยซ่อมบ้านเลยเล็งดีๆนะน้องสี
ชิบหายอ้าว
น้องสีซ่อมบ้านได้ดีมากเลยน้องสีน้องสีเรียนมาจากไหนโฮมโปรเหรอมาแล้วมาแล้วโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไปหนึ่งดอก
อ้าวพี่กิต
เอ้าเอ้าแล้วมานั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ
สีสร้างบ้านไม่เป็น
โอ้ยสี
สีขอโทษ
โอ้ยอีกาอีกามาอีกามาโอ้ยอีกามาโอ้ยโอ้ย โอ้ยอีกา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  ตรงไหนตรงไหน
อีกาตุยอีกาตุยอีกาตุย
โอ้ยโอ้ยวางวางถอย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 อีกาโดด โอ้ย โอ้ยโอ้ย
พี่เกดเข้ามาก่อนพี่เกดเข้ามาก่อนพี่เกดกินอาหารก่อน
โอ้ย อาหารไม่สำคัญตอนนี้เลือด
อุ้ย
โอ้ยรอดไปแล้ว เลือดพี่เหลือครึ่งเดียวแล้วอะ
ใช่ใช่ อุ้ย
เป็นไงน้องสีจะสร้างบ้านเป็นไงสภาพ
แต่สีก็มีความรับผิดชอบแต่สีก็มีความรับผิดชอบพี่กิตรีบสร้าง
ถือว่า โอ้โห
สีรับตัวเองไม่ได้ว่ะ